สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆนะครับ วันนี้ครับ จะพามาชมขุนช้างครับทำไมขุนช้างถึงได้มาอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้ ผมจะพามาถ่ายให้ชมครับ พลายขุนช้างที่หลายคนอาจจะรู้จักและหลายคนอาจจะไม่รู้จักครับ นี่คือขุนช้างของเราครับ ช้างที่เราได้ไปช่วยมาจาก ที่ได้ไปนำมาจากทางจังหวัดภาคเหนือนะครับ นี่คือขุนช้างร่างใหญ่ร่างโตนะครับ ที่อยู่กับผมตอนนี้ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีครับอ้วนครับดูจากภาพนี่ก็จะรู้นะครับ ภาพถ่ายไกลๆนะครับ นี่คือขุนช้าง คุณตาวัย50 กว่าปีนะครับ ที่ดูร่างกายจะแข็งแรงและสมบูรณ์ดีครับ ช่วงนี้ ก็จะมีบ้างน้ำตาไหลบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆช่วงนี้หน้าฝนนะครับ ผมเลยพามาอยู่ที่สูงนะครับ เพื่อไม่ให้เปื้อนไม่ให้แฉะนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ให้เขามาอยู่ที่สูงๆช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยนะครับ ก็อาจจะเกิดโรคอันตรายได้ครับโรคระบาดได้ ขาเปื่อยเท้าเปื่อยได้ครับ ผมเลย พาเขามาอยู่ที่สูงๆนะครับ นี่คือพลายขุนช้างนะครับ หลายท่านอาจยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยรู้จักเท่าไหร่นะครับ มี FC หลายท่าน ที่เข้ามาใหม่ ๆ ถามหาว่าขุนช้างเป็นยังไง นี่คือขุนช้างของเราครับ เป็นช้างตาเพชรนะครับ ที่มีรูปร่างลักษณะ ไม่เหมือนคนอื่นเขา อยู่ที่นี่ช้างอยู่รวมกันทั้งหมดมีขุนช้างนะครับ อายุมากกว่าเพื่อน และก็เป็นช้างพิการอีกเชือกหนึ่งแต่เราจะไม่ใช้คำว่าพิการนะครับ เราใช้คำว่าเป็นช้างตาเพชร ช้างตาขาวข้างหนึ่งนะครับ นี่คือพลายขุนช้างของเราครับ มีแววตาที่น่าสงสารมากนะครับแววตาของขุนช้างเขา เดี๋ยวผมจะเช็ดน้ำตาให้เขานะครับ นี่คือขุนช้างนะครับ เดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วนะครับขุนช้าง เดี๋ยวเราก็ดีขึ้นแล้วนะครับ นี่คือขุนช้างนะครับ ขุนช้างครับ เดี๋ยวก็ดีแล้ว เป็นแววตาที่น่าสงสารของขุนช้างนะครับ ที่ผ่านอะไรต่ออะไรมามากมายครับ กว่าจะมาเจอเรา กว่าบุญบารมีจะได้มาเจอกันนะครับ ผมก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ เพราะขุนช้าง เขาเป็นช้างที่อายุมากนะครับ ซึ่ง บำเพ็ญภาวนากุศลมาสงสัยจะนานพอสมควรครับ ถึงได้มาอยู่ที่นี่นะครับ เนี่ยครับ เป็นช้างที่มีรูปร่างลักษณะใหญ่โตนะครับ เป็นช้างงายาวนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักและอาจจะรู้จัก ทุกวันนี้ คนที่จะมีจิตใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่บางท่านก็มีมากมาย บางท่านก็ไม่มีซะเลยก็มีครับ เพราะบางท่านก็เกิดมาในฐานะที่ดี บางท่านก็อยู่ในฐานะที่ย่ำแย่เหมือนกับผมนี่แหละครับ ผมเลย ถ่ายให้ขุนช้างให้ชมกันนะครับว่า เป็นรูปร่างยังไง ถึงผมจะไม่มีอะไรมากมายเหมือนคนอื่นเขา ถึงผมจะไม่ได้ร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขา แต่ผมก็มีจิตใจที่รักเขานะครับรักเขามาก ถึงเขาจะไม่ได้มาอยู่กับคนที่มีฐานะร่ำรวย เขาได้มาอยู่กับผมที่มีฐานะแค่พอกินไปวันๆ แต่ผมก็พยายามนะครับจะทำให้เขาได้อยู่ดีที่สุดสบายที่สุดเนี่ยครับเป็นสับปะรดที่ FC ซื้อมาให้นะครับก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เมตตากรุณาเรา วันนี้ผมพามาชมขุนช้างช่วงบ่ายๆครับ บรรยากาศดีๆที่ผมพาเขามาอยู่ตรงนี้ก็ไม่ใช่อะไรมากมายหรอกครับ ตรงนี้มันสูงมันไม่แฉะแล้วอีกอย่างหนึ่ง ต้นไม้ใหญ่นี่จะไว้ให้เขาถูตัวนะครับหลังจากเขาหายตกมันมาประมาณ หลายอาทิตย์แล้วผมเลยแยกเขามาอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยครับ เพื่อให้เขาขัดตัวเขาถูตัวเขา เพราะช้างที่ตกมันนานๆเนื้อหนังเขาจะแห้งนะครับน่าจะแห้ง เพราะน้ำมันออกมาเยอะ ผมก็เลยพาเขามาถ่ายนะครับให้เขามาอยู่ตรงที่ โล่งๆครับเป็นที่โล่งๆไม่มีต้นไม้อะไรบิดบังนะครับมีต้นไม้ใหญ่ต้นเดียวเขาก็จะถูตัวเขานะครับ เป็นความเข้าใจอีกอย่างหนึ่งครับที่ผม เคยผ่านมานะครับแล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับบางท่าน อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ นี่คือพลายขุนช้างครับร่องรอยของการทำงานหนักมาในสมัยก่อน ตรงนี้ หลายท่านอาจคงจะรู้ครับว่าเป็นร่องรอยอะไร นี่คือแผลเป็นครับแผลเป็นที่ เคยทำงานมาแต่ก่อนนะครับ นี่คือแผลเป็นเขานะครับ มีทั้งสองข้างนะครับ นี่ก็มีครับข้างนี้ก็มี เราได้ช่วยเขามาอยู่กับเราและก็เนื้อหนังเขาตอนนี้ก็ดูครับ สมบูรณ์มากครับเราเลี้ยงเขาแบบ ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในครอบครัวครับเป็นเลี้ยงแบบหนึ่งในครอบครัวเลยนะครับเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ให้เขากินดีอยู่ดีครับ เพื่อที่จะให้เขามีอายุยืน จะได้ไม่ต้องทรมานอีกนะครับ นี่คือพลายขุนช้าง ที่มีรูปร่างลักษณะใหญ่โตนะครับ อ้วนจำม่ำเลยครับ เสียงเคี้ยวดังถึงนี่เลยนะครับ ฝั่งนี้ตาเขาไม่ได้เสียครับฝั่งขวาเขาเสียแต่ฝั่งนี้เป็นฝั่งซ้ายครับตาดีครับ นี่คือพลายขุนช้าง ซึ่งมีลักษณะหน้าตาที่ จำม่ำครับ ก็ดวงยังดีครับที่บั้นปลายชีวิตได้มาอยู่กับเรานะครับที่ยังดี ก็ไม่รู้จะดีหรือเปล่าอยู่กับผมผมก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายครับดูครับเป็นความที่ขุนช้างเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ ท่านจะได้ชมกันนะครับว่าเนี่ย เป็นแมลงนะครับเนี่ยแมลงที่กัดในตัวเขา ขนาดแมลงกัดในตัวเขาเขายังไม่เคยตีเลยครับขุนช้างเป็นสัตว์ที่ จำศีลได้ดีมาก เนี่ยครับ ถ้าท่านดูใกล้ๆจะรู้ว่าเป็นแมลงนะครับนี่ครับ เป็นแมลงตัวเหลือบนะครับที่เจาะเลือดเขา เนี่ยครับ เจาะตามตัวของเขา เป็นสัตว์ที่ไม่ทำร้ายสัตว์ด้วยกันจริงๆครับขุนช้างเดี๋ยวผมจะไล่ออกไปนะครับเพราะว่า กัดตัวช้างจะดูดเลือดช้างครับนี่ครับจะดูดเอาเลือดในช้างครับ เนี่ยครับผมจับออกมาแล้วครับ นี่คือแมลงที่ กินเลือดช้างนะครับเนี่ยครับ หลายท่านอาจจะเห็นอาจจะรู้จักครับว่าเป็นแมลง เป็นคล้ายๆแมลงวันใหญ่ครับ แต่ขุนช้างนี่เป็นสัตว์ที่ประเสริฐจริงๆครับไม่เคยทำร้ายแม้แต่ตัวเดียวนะครับมีแต่ผมนะครับมาไล่ให้มาตีให้นะครับ นี่คือพลายขุนช้างครับที่หลายคนอาจจะรู้จักและก็ไม่รู้จักนะครับ ผมก็หวังว่าบั้นปลายชีวิตของขุนช้างนี่จะอยู่ดีมีสุขครับ จะให้เขาได้อยู่กับผมไปนานๆที่สุดเลยนะครับ จะดูแลเขาจนแก่เฒ่าแก่ชราก่อนนี้ครับนี่ก็50กว่าๆนะครับจะเข้า60แล้ว เป็นร่างกายที่สมบูรณ์มากครับ เนี่ยครับ อยู่กับเราเราเลี้ยงเขาดีครับเราสงสารเขาเรารักเขานะครับผมรักเขามากครับขุนช้างเนี่ย รักเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวเลยครับ เนี่ยครับเป็นการเคี้ยวอ้อยที่หวานมากครับ มี FC ท่านหนึ่ง มอบอ้อยให้เรานะครับก็เลยได้มาให้ช้างกินนะครับเนี่ยครับ ก็ขอบคุณถึง FC ทุกท่านครับที่ติดตามและเข้ามาให้กำลังใจและแนะนำเราหลายๆอย่างนะครับ วันนี้ผมก็ถ่ายให้ชม ตอนนี้ชั่วโมงของเราก็ยังไม่ถึง 4,000 นะครับที่จะได้ รับโฆษณาครับ เป็นชั่วโมงยังน้อยนะครับ มียอดติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรา วันนี้ผมก็พามาดูขุนช้างตอนช่วงเกือบจะเข้าบ่ายแล้วครับตอนนี้บ่ายๆแล้วครับ เนี่ยครับมาอยู่ที่นี่ร่างกายสมบูรณ์ทุกอย่างครับ เป็นช้างที่ไม่มีใครเลยครับแต่ก่อนไม่ได้อ้วนขนาดนี้นะครับ ไม่มีใครอยากให้เขาไปอยู่ด้วยครับแต่ก่อนมีคนไปดูเยอะครับขุนช้างเนี่ยแต่ไม่มีคนกล้าซื้อ ว่าเขาผอมแล้วก็อายุมากนะครับ มีแต่ผมนะครับที่ บ้าๆบอๆไม่มีเงินไม่มีทองแต่ก็ยังดันด้นไปเอาเขามานะครับแล้วผมมีจิตเมตตาที่สงสารเขา นี่คือขุนช้างอาหารการกินก็สมบูรณ์ครับนี่ครับ ดูไกลๆครับจะได้รู้กันชัดๆก็วันนี้ก็พาขุนช้างมา ทักทาย FC ทุกท่านนะครับ เนี่ยครับเป็นช้างที่รูปร่างใหญ่โตครับ อยู่บนโนนอย่างดีเลยครับตรงนี้มันไม่แฉะนะครับ เราก็ต้องสู้ไปก่อนครับ ให้ทุกอย่างมันลุล่วงไปด้วยดี ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีผมก็ จะทำโรงให้เขาอยู่นะครับอย่างดีแต่ตอนนี้ผมขอให้ผ่านวิกฤตของผมไปก่อน เพื่อให้มันโล่งไปก่อนแล้วผมจะสร้างโรงให้เขาอยู่อย่างดีนะครับ ตอนนี้ผมขอแค่ให้ผมผ่านตรงจุดๆนี้ไปก่อนให้ได้ก่อน เพราะผมไม่อยากให้ปัญหาหลายอย่างมารุมเร้านะครับเอาแค่ไปทีละเปราะทีละเปราะก่อนนะครับ ขุนช้างเนี่ย อ้วนครับช่วงนี้นี่ครับ เนี่ยครับคุณตาวัย50 กว่าปีเข้า60นะครับ หลายท่านก็ถามผมมาว่าขุนช้าง อายุเท่าไหร่ทำไมยังหนุ่มนะไม่หนุ่มนะครับอายุมากแต่ว่าผมเลี้ยงเขาให้สมบูรณ์ครับให้เขาอยู่ดีในบั้นปลายชีวิตของเขาครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ถึงแม้คลิปของเราจะไม่ใช่คลิปสนุกสนานอะไรมากมายครับเป็นแค่คลิป ถ่ายทอดอย่างเดียวครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเผื่อมีคนติดตามเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันทักทายมาได้ครับหรืออยากสอบถามผมมาได้ทางไลน์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์ไว้หน้าจอนะครับ เผื่อหลายท่านอาจอยากให้คะแนนหรืออยากจะช่วยเหลือขุนช้าง อยากให้ขุนช้างอยู่ที่นี่หรืออยากจะยังไงแนะนำยังไง ก็แนะนำมาได้นะครับนี่คือ ช่องของเราครับPlaiMam Channel ที่ถ่ายทอด ในขณะนี้นะครับ ได้ดูภาพขุนช้างที่มีความสุขครับนี่ครับ เป็นช้างที่เฉื่อยช้าไม่รีบไม่ร้อนอะไรครับกินไปเรื่อยๆไม่สนใจอะไรนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปอันน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ให้การติดตามและให้กำลังใจเราตลอดมา ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยครับกด Subscribe ให้เราด้วยวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ